สวัสดีครับ ตอบคำถามสำหรับใครที่ทำงานออนไลน์หาลูกทีม user ต่างๆ ผมจะยกตัวอย่าง Droprich นะ ชวนเพื่อนๆทำธุรกิจออนไลน์สร้างรายได้วันละพันนะครับ แชร์ยังไงสำหรับธุรกิจที่เปิดรับตัวแทน ควรที่จะโพสต์หนึ่งรูปภาพนะครับคือความปลอดภัยสูง มีรูปภาพหนึ่งรูปแคปชั่นสั้นๆ ใส่เบอร์โทรได้แต่ต้องมีการซิกแซกเว้นเว้นวรรคนะครับ ไปดูตัวอย่างนิดนึง ใส่เบอร์โทรผมแนะนำให้พิมพ์ตัว O แทนเลขศูนย์ขณะนี้ครับ เว้นวรรคนี่คือตัวอย่างนะหนึ่งรูปภาพแล้วแคปชั่นสั้นๆ แล้วการกดแชร์นะ กดปุ่มแชร์แล้วเลือกกลุ่มที่ปลอดภัยดังนั้น คุณควรที่จะขอเข้าร่วมกลุ่มและคัดกรองกลุ่มไหนที่สามารถโพสต์แชร์แล้วมีโพสต์คุณเด้งขึ้น หรือว่าเป็นกลุ่มที่สาธารณะสุดๆนะครับ คุณควรที่จะแชร์ไป คุณไปลองโพสต์ หรือว่าไปเช็คดูแล้วมียอดไลค์การมีปฏิสัมพันธ์น้อยจำนวนโพสต์แต่ละวันก็น้อย หมายถึงแอดมินเขาค่อนข้างจะควบคุม ผมขออนุญาตข้ามเรื่องขอเข้าร่วมกลุ่มการเลือกกลุ่ม คุณไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สมมุติว่าคัดเลือกมาได้แล้วสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กลุ่มนะครับ โพสต์เดิมเนี่ยห้ามแชร์หลายกลุ่มนะครับ ดังนั้นควรสร้างหลายโพสต์ มีหลายโพสต์แล้วแต่ละโพสต์ก็แชร์ไป อย่าแชร์ซ้ำโพสต์เดิมแชร์ซ้ำหลายกลุ่ม ก็แนวทางที่ปลอดภัยถามว่าทำได้ไหมแชร์แชร์รัวๆทำได้แต่มันไม่ค่อยปลอดภัยและมันอาจจะลดการมองเห็นไง ผมจึงแนะนำให้กดแชร์ แล้วหมุนเวียนกลุ่ม และที่สำคัญก็หมุนเวียนโพสต์ด้วยละกัน ในส่วนการแชร์วิดีโอนะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ อาจจะโดนข้อหาหมั่นไส้ได้นะครับ แชร์วิดีโอเข้ากลุ่ม แชร์ได้นะครับ แต่มันไม่ค่อยปลอดภัยนั่นเองครับ แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือการแชร์ลิงก์นะครับ หมายถึงลิงก์รับสมัครตัวแทน ลิงก์เว็บไซต์ sale page ต่างๆ ที่มันโหลดโหลดตัวอย่างสวยๆนะครับ คือโพสต์ที่เป็นลิงก์นะครับ แบบนี้ถ้าคุณกดแชร์ โอกาสที่จะโพสต์ของกลุ่มนั้นก็มีน้อย แล้วที่สำคัญมันจะขึ้นว่าไม่สามารถดูโพสต์บางรายการนี้ได้เนื่องจากระบบได้ลบทิ้งไปแล้วขึ้นตัวสีดำนะครับ ห้ามแชร์เลยเด็ดขาดนะครับสำหรับการแชร์ลิงก์โหลดตัวอย่างสวยๆ แบบนี้เข้ากลุ่ม ถ้าจะแชร์ลิงก์นะ แนะนำคุณผู้ชมโพสต์นะครับ โพสต์ลิงก์ลงไป ไม่ต้องโหลดตัวอย่างนะครับ คุณจะใช้สื่อเป็นรูปภาพนะครับหนึ่งรูปพอแล้วนะครับ โพสต์ลิงก์เขียนลิงก์ในแคปชั่นไม่ต้องโหลดตัวอย่าง ใส่สื่อเป็นรูปภาพหนึ่งรูปแบบนี้แชร์ได้นะครับ ใช้โพสต์เดิมแชร์บ่อยๆ ได้อยู่นะ แค่มันมีความเสี่ยงที่จะโดนบล็อกเฉยๆครับ ดังนั้นนะครับ ควรที่จะมีโพสต์ที่มีหนึ่งรูปภาพแคปชั่นสั้นๆ และปลอดภัย โพสต์ไว้หลายๆ โพสต์แล้วหมุนเวียนโพสต์แชร์ไปในกลุ่ม สุ่มแชร์ หมุนเวียนกลุ่มไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่กลุ่มเดียวแชร์โพสต์ซ้ำนะครับ สามหัวข้อปลอดภัยสุดคือรูปภาพ รองลงมาคือวิดีโอ อันตรายสุดๆ คือลิงก์หลายคนพอจะเข้าใจและรับรู้ถึงอันตรายนะครับ คุณผู้ชมควรจะมี Facebook หลายบัญชีแบบนี้นะ แต่ละบัญชีเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปส่องเพจตนเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับบัญชีไปที่ปลื้มใจกิจถาวรนะครับ ถ้าคุณพิมพ์ keyword ของเพจ ถ้าค้นหาเพจเจอ มันก็ง่ายก็พยายามติดแฮชแท็กที่มันที่มันเป็นเอกลักษณ์ไว้ในโพสต์ของเพจนะครับ เทคนิคนะครับ ผมติดแฮชแท็กที่สอดคล้องกับชื่อเพจ แต่มีความเป็นเอกลักษณ์เช่น ผมติดแฮชแท็กนี้นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด Rich Free Course ก็เลือกหัวข้อโพสต์นะครับสำรวจเจอทันทีครับ มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของเพจ เปิดนานหรือยังจำนวนยอดกดไลค์จำนวนโพสต์ และปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่จะทำให้แฮชแท็กที่เราพิมพ์เนี่ยมีโอกาสหาเจอง่าย แต่ถ้าไม่เจอจริงๆ คุณก็สลับไปหัวข้อโพสต์ครับ เจอแน่นอนครับ เพราะมันไม่ซ้ำใคร ดังกล่าวนี้ยังไม่ยังไม่รู้จักกับเพจนะครับ ก็กดไปส่องเพจตัวเอง เฟซก็เฟซสำรองตัวเองนี่แหละนะครับ ก็กดไลค์เพจตัวเองนะครับ กดถูกใจเลื่อนไป แชร์โพสต์ไปกลุ่มนะครับ กดปุ่มแชร์ แชร์ไปกลุ่ม จัดไปได้เลยนะครับ หมุนเวียนโพสต์มีหลาย ๆ โพสต์นะครับ ไลค์และมีการคอมเมนต์นิดนึง การ warm เพจสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพจให้มีคะแนนนะครับ คนที่เป็นแอดมินเพจไม่ต้องใช้เฟซที่เป็นเจ้าของเพจนี้แชร์เลยด้วยซ้ำนะครับ ควรที่จะใช้เป็น Facebook หลายบัญชีในการเข้ามาส่องเพจ โดยการติดแฮชแท็กแล้วพิมพ์ค้นหาแฮชแท็กดังกล่าวนะครับ ในช่องค้นหา ก็มีผลดีแบบนี้นี่เองนะครับ เป็นการแชร์ ถ้าแชร์มั่วนะครับ แล้วโดนบล็อกแอดมินเพจดังกล่าวจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย เพจก็ไม่ได้รับผลกระทบ คนที่ได้รับผลกระทบคือ บัญชีเฟซที่ไปแชร์มั่วนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่ยิง ad นะ ควรที่จะมี Facebook หลายบัญชี ใครที่อยากได้คอร์สเรียนฟรีนะ มีรายได้ แต่มันมีการลงทุนนะ หมายถึงว่าลงทุนเพื่อตัวคุณเองนั่นแหละ มันต้องมีเครื่องมือครับ เรียนรู้วิธีการนี้สำหรับบริษัทอื่นๆ ก็ยังรับอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อคอร์สหรือคลาสเรียนที่ตนเองต้องการได้ การสร้าง partner สร้าง user บนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะ ไลน์ โอ เอ คอร์สยิง ad ถามเข้ามาได้ครับ โปรโมชั่นคอร์สฟรีก็ยินดีนะครับ โอเค เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับสำหรับการคุยกับผู้มุ่งหวัง คนที่ต้องการทักมาสนใจหางานออนไลน์แล้วคนใหม่จะตอบแชทยังไงนะ ให้ผู้มุ่งหวังมีโอกาสในการตัดสินใจได้บ้างนะครับ ส่งเว็บให้ดูรายละเอียดสำหรับคนที่สนใจจริงนะครับ แน่นอนครับ ทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกัน ให้โอกาสในการตัดสินใจนะครับว่าถ้าชอบลงทะเบียนเข้ามานะ เราจึงจะคุยเชิงลึกกับเขาได้ ต้องดู feedback ความการตอบกลับของเขาว่าเออ สนใจจริงชอบในการลงทุนชอบที่มีรายได้เข้าทุกวันรายได้วันละหลักพัน และหลายคนอาจจะไม่มั่นใจครับมันไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะครับการจะมีรหัสใช้เงินไม่กี่บาทนะครับ ทุกอย่างต้องลงมือทำก่อน เงินที่ลงทุนไปคุณก็ได้ของก็ได้สินค้ามาทดลองใช้ด้วยตนเองไม่ได้เอาเงินไปลงทุนแล้วหายแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ใช่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปโปรโมทในโลกออนไลน์ไงใครสนใจจริงผมจะเน้นโทรคุยพูดคุยมีความสนใจในลักษณะการลงทุนทำงานออนไลน์จริงหรือเปล่านั่นเองครับก็กดดู มีคลิปทำความเข้าใจชัดเจนครับลงทุนน้อยประมาณเท่าไหร่นะครับลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีพเลยนะฮะได้เรียนออนไลน์ ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องซื้อคอร์สเพิ่มนะครับสิ่งที่จะได้รับคือ blah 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 เหล่านี้นะครับข้อมูลเหล่านี้อยู่ในอยู่ใต้คลิปหรือ description นะครับกดเข้าไปอ่านศึกษาดูใครลงทะเบียนปุ่มขั้นตอนที่สามนะครับรับเครื่องมือกดลิงก์ทักไลน์เข้ามาหรือจะโทรเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับฝึกทักษะเกี่ยวกับการโพสต์การแชร์เพจการยิงแอดต่างๆเครื่องมือการฝึก ผมแนะนำใช้เป็น Droprich นะครับเพราะคุณจะมีรายได้เข้ามาระหว่างเรียน หลังจากเรียนจบอาจจะเปลี่ยนชีวิต ในทางที่ดีขึ้นก็เป็นได้นะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ